ครับ วันนี้มีเหรียญสวยๆมาฝาก ก็แค่มาฝากมาชม ชมความงามชม ก็ว่ากันไป เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอลิซาเบธที่สองนั่นนะครับเป็นอลิซาเบธที่สองของประเทศออสเตรเลียนั่นนะครับ ก็ จะมีความสวยงาม ของเขาอยู่นะครับเป็นเหรียญขนาดบางขนาดก็ เท่าเหรียญบาทตาคุดหรือว่าเหรียญบาทปีหนึ่งเจ็ดของเราน่ะนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็น อ่า คล้ายๆกับนกยูงก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับเป็นหางของนกยูง แล้วก็ มีขาด้วยนะครับมีเห็น ขาเห็นอะไรอ๋อ ก็ถ้าวันหลังพอดีวันนี้ไม่ได้หยิบกล้องมาด้วยก็เลยไม่ได้ ซูมให้ดู แล้วก็ดูเหรียญยูโร อ่าวันนี้ถ่ายทำกันข้างทางเลยพอดีเวลาว่าง เวลาว่างในการรอคิวรอวิน เหรียญพวกนี้ก็ได้มาจาก บางทีก็คนโดยสารให้มั่งหรือว่าอะไรก็เก็บเก็บไว้นะครับมันก็มีความสวยงาม อย่างเหรียญนี้น่าจะเป็นของ นะครับ พอดีถ้าข้อมูลเชิงลึกผมก็ไม่แม่น แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันเฉยๆเป็นเหรียญของปี สองพันแปดนะครับเป็นเหรียญยูโรนะครับ เหรียญยูโรห้าสิบเซนต์ ส่วนที่เหรียญที่ชอบก็จะเป็นเหรียญเล็กขนาดนี้นะครับก็คือสิบยูโรเซนต์นะครับ สวย ขอบของเขานี่จะไม่ค่อยเหมือน ขอบเหรียญสลึงเหรียญบาทบ้านเรานะครับก็คือจะเป็นขอบที่ใหญ่ อ่าเป็นเป็นเป็นก็หนานะครับผู้ผู้ก็พูดคือหนากว่า สลึงห้าสิบเราเยอะถ้าพูดถึงความหนานะครับ ส่วน รอยขอบหยักก็จะห่างๆฟันเฟืองจะห่างๆจะไม่เหมือน ของบ้านเราสักเท่าไหร่ ก็ดูกันไปแค่ดูแค่ชมนะนะครับ ไม่ว่ากันใครไม่ชอบก็กดผ่านใครชอบก็กดดูนะครับก็แปลกๆวันนี้ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาฝากแต่ก็ มีแค่ให้ชมเอาพอหอมปากหอมคอหลังจากห่างหายกันไปนานไม่มีโอกาสได้มาหยิบขึ้นมา ทำคงทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยวันนี้ก็มีโอกาสก็เอาให้ดูสักนิดนึงอ่าเดี๋ยวมีวันหลังถ้าเกิดมีอะไรฝากๆของมีดีๆก็จะนำมาฝากกันนะครับวันนี้ก็ ให้ชมเพียงเล็กๆน้อยๆเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสิบนี่ลักษณะนี้ แล้วก็ จะสวยงามดี ชมกันไป ขำๆอย่าคิดอะไรมาก อ่ายังไงก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยววันหลังจะมีเหรียญอ่าสวยๆมาฝากเป็นเหรียญ เป็นเหรียญของอเมริกงอเมริกันของอะไรพวกนี้ของทาง ฝั่งอาลงอาหรับก็มีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เอามาทำให้ดูนะครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ